วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ Butter Bear World นะคะโอ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวนี้เราจะไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปเลย เพราะว่าเราได้บัตรมาจากแอปเซเว่นนะคะ
เอก็ไปกดรับบัตรฟรีนะคะ อันนี้ได้มาจากแอป All Member นะคะ ใช้ point แรกตอนนั้นคือแย่งชิงสุดๆค่ะ ก็เลยได้มาบ้านน้องเนยในวันนี้ค่ะ น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นราคาบัตรนะคะ เอามาฝากผู้ใหญ่อยู่ที่ 499 แล้วก็เด็กจะอยู่ที่ 350 ค่ะ โดยบ้านน้องเนยนะคะ ก็จะอยู่บนชั้น 5 นะคะ สยามพารากอนค่ะ ด้านหน้าก็จะมีร้าน Butter Bear ด้วยนะ มีขายขนมของเขานะคะ แล้วก็มีแบบของที่ระลึกต่างๆนะคะ มีแบบกล่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ แล้วก็เป็นแบบ photobook ของน้องเนยทุกคน คือแบบ พนักงานก็คือน่ารักมากนะคะ ให้เราแบบสามารถเปิดดูได้ คือแบบ มันน่ารักมาก ข้างในก็จะเป็นแบบ photobook แบบนี้ น่ารักจริงมาก อันนี้ก็คือเปิดให้ดูนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 750 ใช่ไหมในป้ายแบบเมื่อกี้ แล้วก็มีภาพน้องเนยแบบน่ารักมาก จะซื้อแบบไปเป็นของฝากหรือว่าจะซื้อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย คือก็ได้เลยนะเนี่ย มีรูปแบบ เยอะมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์น้องเนยนะคะ จะอยู่ที่ 75 บาท แล้วก็มีโปสการ์ดด้วยทุกคน อันนี้อยู่ที่แบบเคาน์เตอร์ อันนี้ก็จะเป็น card holder นะคะ แล้วก็มีตัว magnet ติดตู้เย็นด้วยทุกคน คือแบบน่ารักมาก นี่คืออยู่ด้านหน้านะคะ คือไม่ต้องมีตั๋วก็สามารถที่จะช้อปปิ้งบริเวณด้านหน้าร้านได้เลยค่ะ
คะ อ๋อ ไฟที่ส่งมือน่ะนะ
อ๋ออันนี้คือ
อันนี้คืออะไร
magnet ติดตู้เย็น
กิฟน่ารักอะกิฟเนี่ย
ไหน
กิฟติดผม
มันมีกิ๊บอันใหญ่ๆด้วยนะ
115 บาท
นี่กระเป๋ายีนใหญ่
แสดงว่าน้องมาแล้วพี่ชีมาแล้ว
ก็จะมีตัวสมุดโน้ตอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีตัวแยมนะคะ ตัวขนมของเขาเนี่ยมีครบเลยนะ คือการแปลว่าตอนนี้เนี่ยที่พารากอนนะคะ ก็คือจะมีตัวโซนหน้าร้านนะคะ อยู่ที่ชั้น 5 ด้วย แล้วก็จะโซนที่อยู่ในกูเม่ด้วยนะคะ เป็น 2 ร้านกันไปเลย อันนี้ก็น่ารักทุกคน เป็นพวงกุญแจน้องเนยนะคะ เป็นแบบสุ่มนะคะ มีให้เลือก 3 แบบแบบนี้เลย ไปสุ่มกันว่าแบบเราจะได้แบบไหน มีสีน้ำตาล สีชมพู แล้วก็สีขาวทุกคนน่ารักมาก แล้วก็มีโซนที่แบบขายเสื้อผ้าด้วยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อลายน้องเนยทุกคนนี่คือแบบเป็น oversize แล้วแบบผ้านุ่มมาก น่ารักมาก คือเป็นไซส์ที่แบบน้องเนยใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็จะมาเทียบกับตัวทุกคน คือแบบสามารถใส่เป็นชุดนอนได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเจออันนี้ทุกคนน้องเป็นเสื้อ crop คือเป็นเสื้อ crop ที่น่ารักมากแบบนี้ใครที่ไม่อยากใส่ตัวใหญ่นะคะ ก็สามารถใส่เป็นเสื้อ crop แบบนี้ได้เลยน่ารักมาก แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสีมากเลยนะคะ ก็ สามารถไปดูกันได้เลยนะที่หน้าร้านเลยเรื่องนี้เป็นเสื้อที่แบบคุณลูกแก้วของเราใส่มานะคะ เหมือนการเป็นฝาแฝดเลยแล้วผ้านุ่มมากทุกคนคือดีอะวันนี้นางก็มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ เป็นหมัมหมี่นะคะ นี่เป็นกางเกงลายน้องเนยทุกคนอารมณ์แบบกางเกงช้างแต่ว่าเป็นกางเกงลายน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบนักท่องเที่ยวคนจีนก็คือเยอะเหมือนกันนะคือเข้าไปดูบ้านน้องเนยอะไรเงี้ยคือแบบมีเสื้อผ้าให้ช้อปปิ้งมีแบบขนมให้ช้อปปิ้งแล้วก็มีของฝากให้ช้อปปิ้งมากมาย หน้าตัวที่เป็นบ้านของน้องเนยชั้น 5 พารากอนกันเลยค่ะ แล้วก็ดูพวงกุญแจนะคะเนี่ยคือเขามีให้เลือกเยอะมากทุกคนนี่ก็น่ารักนะเป็นแบบห้อยกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัว card holder ที่เป็นแบบนิ่มๆแบบนี้ด้วยน่ารักมากมีตุ๊กตาน้องเนยนะคะ มีแบบสายโค้งสายคล้องห้อยโทรศัพท์ห้อยโทรศัพท์ห้อยกระเป๋าอย่างเงี้ยเยอะมากบอกเลยว่ามัมมี่มางานนี้คือแบบหมดตัวแน่นอนค่ะ แล้วก็คืออันนี้คือแค่ด้านหน้านะคะได้แค่ด้านหน้าฮอนะคือเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะมีโซนให้เราแบบช้อปปิ้งเฉพาะของที่ exclusive เฉพาะในบ้านเท่านั้นด้วยนี่ก็จะมีแบบ art toy น้องเนยนะคะ เป็นกล่องสุ่มต่างๆ อันนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะได้เข้าไปในบ้านน้องเนยกันแล้วค่ะทุกคน คุณลูกแก้วก็มาบอกว่าถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ได้เวลาเข้าสู่บ้านน้องเนยนะคะ อันนี้ก็คือจะจองเป็นรอบนะคะ แล้วก็สามารถเข้าได้รอบละ1ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เองก็จะเข้าเป็นบ่าย 35 ถึงบ่าย 45 นะคะทุกคน แต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะแบบว่ากำหนดคนเข้านะคะ ไม่ให้เยอะจนเกินไปนั่นเองค่ะ คือบ้านนะแบ่งเป็นโซนได้น่ารักมากเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเจอห้องโถงค่ะ ตัวกำแพงของเขาเนี่ยคือจะประดับตกแต่งไปด้วยรูปน้องเนยเยอะมาก อันนี้คือเข้ามาช่วงแรกทุกคนก็จะกรูเข้าไปที่บริเวณห้องโถงของน้องเนยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็คือพร้อมมากหยิบกล้องหยิบโทรศัพท์ คือเอา prop มาพร้อมที่จะแบบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีของต่างๆข้างในเยอะมาก มีแบบของสปอนมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็น Magiclean ด้วย นี่มีลายมือน้องเนยเขียนเอาไว้นี่น่ารักมากทุกคนบอกว่าอะไร to do list นี่ต้องทำอะไรบ้าง clear the house mop the floor แต่ที่ฉันเลือกก็คือ eat cookie ก่อนอะไรเงี้ย นี่แบบมีไม้ถูพื้นที่แบบใหญ่มากไซส์น้องเนยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นเนอะมีแบบเตาผิง แล้วก็มีแบบโทรทัศน์เอาไว้แบบนี้ คือทุกคนก็คือแต่งตัวกันมาจัดเต็มมาก เพื่อที่จะแบบมาถ่ายภาพกับ prop ต่างๆ ในบ้านนะทุกคน คือแบบเขาตกแต่งน่ารักมาก จะมีแบบโซนห้องนั่งเล่นนี่ก็คือจะมีของที่เป็นของน้องเนย เยอะมากทั้ง art toy ขนมเองนะคะ แต่ขนมเนี่ยคือจะเป็นของปลอมนะคะตัวนี้ คือแบบตอนเปิดเข้ามาทุกคนก็คือไปที่ห้องโถงกันหมดนะคะ คือมันคือจุดแรกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพี่พนักงานเขาก็คือทุกจุดอะจะมีแบบ staff คอยอยู่ดูแลนะคะ คอยดูความเรียบร้อย คือแบบช่วยถ่ายรูปให้ได้เขาก็บอกว่าเออคุณลูกค้าคะตอนนี้แบบว่าชั้น2ว่างอยู่นะคะ สามารถขึ้นไปชั้น2ก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าแบบชั้น1เนี่ยคนเยอะมาก เราก็เลยทำปฏิบัติการนะคะ เดินขึ้นไปชั้น2อย่างรวดเร็วค่ะ คือแบบน่ารักมาก กว่าจะขึ้นไปก็คือมองซ้ายมองขวาคือเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะเรามีเวลาแค่1ชั่วโมงในการที่จะอยู่ในบ้านน้องเนยนะคะ ก็จะถ่ายรูปทำคอนเทนต์ต่างๆ อยู่ในบ้านเนี่ยได้แค่1ชั่วโมง คือแค่ชมอ่ะก็ไม่ทันแล้ว แต่เราต้องแบบถ่ายรูปไปอีกทุกคน คือแบบมันเป็น1 ชั่วโมงที่แบบผ่านไปรวดเร็วมาก
อุ๊ย น่ารัก ได้เลยค่ะ
ขึ้นมาชั้น2 ก็คือเสียง
โอ้ย
react มัมหมี่แรงมากค่ะ
อันนี้แบบ
ทุกคนมันน่ารักจริงๆว่าแบบนี้ตกใจมาก
มีทุเรียนด้วย นี่ไงที่เราให้แบบสามารถมาวาดรูปหรืออะไรได้นะ ใช่ปะที่เขาทำกันอะ
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆก็คืออันนี้สามารถที่จะเขียนนะคะ แล้วก็แปะกระดงแปะกระดาษให้กับน้องเนยได้ แต่คือเราไม่ได้เขียนนะคะ เพราะว่าเราไม่ทันจริงๆเนี่ยค่ะ ทุกคนคือแบบมันน่ารักมากนี่จะเป็นแบบห้องทำการบ้านอะไรอย่างงี้ และสามสาวของเราก็เตรียมตัวกันมานะคะ prop ของเราวันนี้ก็คือเราพกตัวผ้าห่มเซเว่นน้องเนยกันมาคนละ1ผืนนะคะ แต่ละคนก็คือมี3ลายเลยอะคือมีคนละลายนะที่แบบไม่ซ้ำกันวันนี้ทุกคนก็เลยคิดกันว่าเราจะเอาผ้าห่มนะคะ มาถ่ายภาพในบ้านน้องเนยด้วยอันนี้ก็คือปฏิบัติการภารกิจของเรานะคะ รีบขึ้นมาชั้น2เพราะว่าคนยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตั้งกล้องไว้แบบนี้ใส่ตัวผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันนี่ก็คือแบบให้พี่สตาฟนะคะพี่พนักงานในบ้านน้องเนยเนี่ยเขาช่วยถ่ายภาพให้เราได้นะคะ
ขอบคุณมากแม่อะพี่คะฝาก มุมนี้แหละอะ รูปภาพใช่ไหม รบกวนถ่ายภาพได้ไหม ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> มุมไหนคะมืดไหมคะเราจะอยู่ยังไงคะ ได้ใส่หมวกอ่ะใส่หมวกปะ
เองก็คืออยากใส่หมวกมากแต่
เอามันมีหูไงมันมีหู หันหลังไว้หันหลังไว้หันหลังด้วย
หันหลัง
เออ
เป็นฮิปปี้เหรอ
ตลกอ่ะ
รักเลยคนสวยมีคนเขียนด้วยนะ
เออเขียนได้
หันหน้าเล่นหนึ่ง
ทางไหนวะทางนี้มัน เหมือนถ่ายรูปชุดคุยเลยนะ
ฉันในวัย 30 ในวันนี้นะคะ พี่สตาฟก็คือน่ารักมาก ถ่ายรูปให้น่ารักมาก แล้วก็มีแบบจัดทรงผมอะไรให้ด้วยทุกคน เออดีอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ โต๊ะทำการบ้านของน้องเนย ก็คือจะมีตกแต่งประดับนะคะ คือมันมีรายละเอียด detail เยอะมากทุกคนนี่เป็นภาพที่แบบน้องเนยวาดเอง คือแบบจริงๆแค่แบบเข้าชมดูแต่ละนิดแต่ละอย่างของเขาเนี่ยก็คือก็ใช้เวลานะ คือแต่ละอย่างมันเป็น detail ที่ทางผู้จัดงานเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเขาใส่ใจทุก detail จริงๆ คือแบบมันน่ารักมันตะมุตะมิไปหมดเลยอ่ะ อันนี้มีคอมพิวเตอร์น้องเนยด้วยนะคะ Acer ก็มาค่ะทุกคน
ดินสอสีนี่คือดินสอสี นี่คือจอ โอ้ยน่ารัก อะไรนะทุนอะไรนะ Teacher มี คุกกี้มันกรอบ แต่ข้างหน้าตรงนั้นเยอะสุดแล้วนะ
หลังจากผ่านห้องทำการบ้านของน้องเนยนะคะ เดินมาด้านในก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องนอนของน้องเนยค่ะ คือเขาทำกิมมิกนะคะ คือตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าไฟ ที่ปิดนะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ ถ้ามีคนเดินผ่านอะไรเงี้ย ก็จะแบบมีไฟขึ้นมาอารมณ์แบบเป็นห้องนอนอะไรเงี้ยทุกคน เห็นไหมเปิดไฟแล้วน่ารักมาก แล้วก็อันนี้แบบมีรอยเท้าของน้องเนยนะคะ น่ารัก และทุกอันเขาเป็น detail เป็นรายละเอียดนะคะ รูปติดฝาบ้านนะคือแบบเยอะมาก แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบลายมือน้องเนยอีกแล้ว ก็จะแบบเขียนข้อความต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ คือแบบจัดได้แบบน่ารักมาก คือมันมีความละเกะละกะนะ แต่มันคือแบบดูมีอะไรอะมันน่ารักอะมันดูแบบเหมือนอยู่จริงอะไรเงี้ย ด้านหลังนี้ก็จะมีแบบว่าภาพต่างๆของน้องเนยนะคะ คือแบบต้องถ่ายรูปเยอะมากอะจริง คือมันเป็นที่แบบเป็นโซนให้ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วคนแบบจัดได้แบบ แต่งสวยมากแล้วคือบ้านก็จะมี2ชั้นนะคะ จริงๆบ้านกว้างมากเลยนะ คือแบบน้องเนยมีบ้านอยู่แบบพารากอนชั้น5อะไรเงี้ย อุ้ยเราชอบภาพนี้คือแบบน่ารักหลับอย่างงี้ อันนี้ก็แบบแอบไปเดินตามรอยเท้าน้องเนยนะคะทุกคน <laughs> เข้าไป นี่มีของแบบตกแต่งน่ารักมาก แบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแต่งบ้านได้น่ารักจริงๆอะไรเงี้ย สีแบบพาทงพาเทลสีของเขาก็คือเลือกสีได้แบบเข้ากันมากอะคือมีความแบบเป็น Butter Bear จริงๆอ่ะ
น่ารักมากห้องนอนน่ารักมากเลย บ้านใหญ่มาก อุ้ยห้องนอนแล้ว เป็นแบบ
ก็มาถึงห้องนอนของน้องเนยนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก ก็จะเจอน้องเนยนะคะ นอนอยู่บนเตียงแบบนี้ทุกอย่างก็คือถ่ายรูปได้หมดนะคะ มันน่ารักมาก มีจอที่เป็นแบบว่าฉายภาพตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงปลุกน้องเนย ทุกคนมันน่ารักมาก อันเนี้ยคือแบบดีอ่ะ แบวมาก
น่ารัก น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักจริงอ่ะ จริง โอ้ น่ารักมาก เก้าอี้คือแบบ ใหญ่มากเก้าอี้ใหญ่มาก น่ารักมากนี่ก็แบบเห็นน้องเนยนั่งอยู่ตรงนี้
ไป แล้วเราก็เดินทางมาอีกห้องหนึ่งนะคะนี่ก็คือจะเป็นห้องแต่งตัวของน้องเนยนะคะ ในตู้เนี่ยก็คือจะเป็นชุดของน้องเนยชุดจริงนะคะ เป็นชุดที่น้องเนยใส่ออกงานจริง ๆนะคะเนี่ยคือจะเป็นชุดนักเรียนทุกคนแบบไซส์ใหญ่มากคือเป็นไซส์หมีเนยทุกคน มีชุดแบบเยอะมากแล้วก็สามารถหยิบได้นะคะ จับมาถ่ายรูปอย่างนี้ได้หมดเลย คือชอบตรงที่แบบของในบ้านเราสามารถสัมผัสได้ แล้วก็สามารถแบบจับได้หมดเลย คือดีมากชุดก็คือน่ารักมากแล้วแบบหนักมากทุกคนบรรยากาศก็คือแบบ ประมาณนี้เลยนะคะ มีกระจกเยอะมากเพราะเป็นห้องแต่งตัวก็แบบสามารถถ่ายรูปได้แบบเยอะมากคือแบบมีอ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่แบบเขาใช้จริงๆเนอะมีแบบแว่นมีอะไรอย่างเงี้ยมีแบบกิ๊บเกิบที่แบบน้องเนยใช้จริง แล้วสามีของเรานะคะ ก็หยิบผ้าคลุมออกมากันอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะถ่ายภาพกันตรงนี้ในบ้านด้วยทุกคนมันน่ารักมาก คือยิ่งเอาแบบชุดคลุมมันเนี้ยมาใส่ก็คือแบบมันเข้ากันอย่างเงี้ยคือทุกคนก็คือแต่งตัวให้เข้ากับ ธีมที่เป็นแบบว่าน้องเนยอย่างเงี้ยนะคะ คือเอามาใส่อย่างเงี้ยแล้วคือแบบมันเป็นน้องเนยจริงๆกลายเป็นแบบหมีสามตัวมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ หลังจากที่เดินเข้าไปในโซนห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องน้ำแบบทุกคนคือแบบชักโครกใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นของสปอยแล้วนะคะ มีตัวทิชชู่สกอตนะคะ คือเป็นสีม่วงที่น่ารักมาก แล้วก็จะมีตัวอ่างอาบน้ำน้องเนยที่แบบใหญ่มากใหญ่มาก คือน้องเนยอาบน้ำในนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบสามารถลงเข้าไปเล่นได้นะคะ ไปถ่ายรูปได้อารมณ์เหมือนบ้านบอลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบเรารอให้เด็กๆเขาถ่ายกันก่อน คนเยอะมากเราค่อยกลับไปถ่ายในอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกวิเศษนะคะที่อยู่ในห้องแต่งตัวของน้องเนยนะคะ ก็จะเป็นแบบเป็นภาพน้องเนยแบบนี้ทุกคน คือตอนแรกเขียนว่ากระจกวิเศษจะบอกข้าเธอใครงามเลิศที่สุดปัตตภีใช่ไหมสุดท้ายก็คือจะเป็นแบบภาพน้องเนยขึ้นมาแบบนี้โอ้โหสวยลูกสวยมากลูกน่ารักมากลูกโอ้ยหวีผมสางผมก็มาแบบนี้นะคะ คือแบบบ้านเขามีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆน่ารักนะคะ คือแบบให้เราแบบไปตามหาอะไรเงี้ยในบ้านคือแบบมันน่ารักจริงๆทุกคนอ่ะ แล้วก็ได้เวลาสมควรนะคะ ที่เราจะลงอ่างน้องเนยค่ะ อันนี้ก็คือเข้ามาในโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็ลงอ่างกันทั้ง3คนนะคะนี่ก็คือถ่ายภาพนิ่งเนอะให้กับพี่ staff เนี่ยเขาช่วยถ่ายให้ staff ก็คือน่ารักมากอย่างที่บอกก็คือจะมี staff ทุกจุดนะคะ คอยดูแลความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบบคอยถ่ายรูปให้เราได้ดู staff ก็คือน่ารักมากดูแลดีมากคืออันนี้คือแบบเป็นบ้านบอลจริงๆทุกคนคือแบบสนุกมากคือฉันในวัย30ก็คือสนุกสนานกับอีตัวอ่างอาบน้ำที่เป็นเหมือนแบบบ้านบอลมากแล้วก็ลุกไม่ขึ้นกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันน่ารักอะคือแบบมันได้เล่นมันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำอยู่นะ ก็คือชั้น2นะคะ ก็คือจะมีห้องอาบน้ำมีห้องแต่งตัว มีห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องทำการบ้านนะคะ ก็จะเป็น 3-4 ห้องประมาณนี้ด้านบน แล้วก็อันนี้ก็คือแบบเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคน เราก็เลยแบบจะต้องรีบลงไปห้องด้านล่างนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้เดินข้างล่างนะ คืออย่างที่แบบเข้ามาแล้วคนเยอะใช่ไหมเราก็รีบวิ่งขึ้นมาข้างบนนะคะ คือข้างบนก็มีที่ให้เก็บเยอะมาก แล้วก็เราก็จะต้องรีบลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บข้างล่างอีก คือข้างล่างก็มีอีกหลายห้องเลยนะคะ ที่แบบให้เราแบบเก็บอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแล้วแบบ staff ก็คือจะแบบคอยบอกเวลาอีกกี่นาทีจะหมดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าจะมีโซนที่เป็นให้ซื้อของที่ระลึกด้วย ก็คือจะต้องเผื่อเวลาไปตรงนั้นด้วยอะไรอย่างงี้ ไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
น่ารักมาก ชั่วโมงเดียวมันน้อยไปแล้วค่ะ กว่าจะถ่ายรูปกว่าจะคนกว่าจะ
ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีโซนที่เป็นโซนสวนนะคะคือเดินลงมาจากบันไดชั้น2ก็คือสามารถออกมาในตรงที่เป็นโซนสวนด้านนอกนะคะ ก็คือจะมีแบบ Butter Bear แบบนี้น่ารักมาก คือจะเป็นหน้าน้องเนยกับแบบดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีหน้าเนยดอกไม้อันใหญ่อยู่ตรงกลางนะคะ ให้เราแบบสามารถถ่ายรูปได้ด้วยทุกคน อันนี้คือเหมือนจะเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง15นาทีนะ จากการที่แบบอยู่ข้างบนแล้วต้องลงมาข้างล่างนะ คือแบบกว่าจะถ่ายรูปกว่าจะหลบคนกว่าจะทำคอนเทนต์แต่ละอย่างเลยนะ คือแบบโอ้โหใช้เวลาอยู่นะ อันนี้คือจะมาถ่ายตัว Butter World ข้างหน้าตอนนี้นะคะ Butter Bear World ด้านหน้า แล้วคือแบบเป็นหน้าน้องเนยกับดอกไม้ อันนี้คือแบบน่ารักมาก จริงๆไอ้ผ้าคลุมน้องเนยนี่ฉันก็เอามาคุ้มเหมือนกันนะทุกคนแบบเป็นหมี3ตัว3ลายไม่ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนั้นเอไปนะคะวันที่น้องเนยเขามาทำกิจกรรมในบ้านด้วยนะคะ แล้วก็แบบน้องเนยเดินออกมาจากลิฟต์เพื่อที่จะไปห้องเก็บตัวพอดีก็แบบได้เห็นหูมานิดนึงนะคะ คือแบบเสียงกรี๊ดดังมากจริง โอเค เราเดินเข้ามาในบ้านกันต่อนะคะ จากโซนที่เป็นสวนนะคะ ก็คือเข้ามาในบ้านก็จะเป็นเจอโซนที่เป็นห้องครัวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี Butter Bear แบบเซเว่นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแอมเป็นแบบห้องครัวทุกคน คือของมันกระปุกกระปิ๊กน่ารักจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยเยอะมาก คือเขาตกแต่งเยอะมาก โซนห้องครัวคือจะมีเตา มีกระทะ มีหม้อ มีแบบผ้ากันเปื้อนที่แบบสามารถเอามาใช้ถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยทุกคน จาน Butter Bear ก็คือน่ารักมาก คือแบบโดนตกของหลายอย่างอันนี้มาก มีแบบตัว photobook เมื่อกี้นะคะ ที่เราเห็นกันหน้าร้านเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือมีอยู่ในบ้านด้วยเอามาตกแต่งเนี่ยคือแบบตกแต่งได้น่ารักมาก เป็นสีพาสเทล เป็นสี Butter Bear ที่แบบถูกต้องมากจริงๆทุกคน มีขนมอย่างนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นของปลอมเนาะ ก็คือกินไม่ได้นะคะ แต่ก็สามารถแบบวางตกแต่งได้แบบน่ารักมาก แบบเอาไว้เหมาะกับการแบบถ่ายรูปมากทุกคน จาน Butter Bear น่ารักอะ่ะ มีตู้เย็น มีของในตู้เย็นอะไรเงี้ย คือเขาเลือกของใช้ได้แบบเข้ากับ Butter Bear จริงๆ แล้วก็โซนนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะจริงๆ เอชอบโซนห้องครัวนะคะ คือแบบมันมีของเยอะมาก คือมันละเกะละกะนะ แต่เขาแบบจัดให้มันดูแบบน่ารักดูมีอะไรอย่างเงี้ย มีแบบขนม มีตัวจานเจอที่เป็นของ Butter Bear มีตู้เย็น มีหม้ออะไรอย่างงี้ เหมาะกับการแบบถ่ายรูปมากอะไรอย่างงี้นะคะ ห้องครัวน่ารักมาก แล้วคือชอบสีมาก สีมันแบบ เข้ากันได้หมดเลยอะคือแบบออกแบบมาดีมากทุกคนเห็นผ้ากันเปื้อนขนาดนั้นไหมคืออันนั้นก็สามารถเอามาใส่ถ่ายรูปได้นะคือเห็นแบบคนที่เอามาใส่ถ่ายรูปกันนะคือมันน่ารักมากทุกคนอันนี้ก็คือเหมือนจะเหลือเวลาอีก5นาทีนะคะคือ staff จะคอยบอกเวลาว่าจะหมดเวลาแล้วนะเราแบบต้องรีบถ่ายรูปรีบทำอะไรข้างในนะคะเพื่อที่จะแบบว่าอยู่ในเวลาที่เขากำหนดอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือเดินออกมาตรงโซนที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะก็คือเดินถัดออกมาจากห้องครัวมากินนะคะคือห้องตอนแรกที่เราเข้ามานั่นเองค่ะก็ต้องมาถ่ายกับโซฟาตัวนี้นะคะซึ่งเป็นโซฟาที่แบบว่าน้องเนยเข้ามานั่งถ่ายรูปอะไรเงี้ยบ่อยๆนะคะอันนี้จะเป็นโซนข้างหน้าเขาก็จะมีแบบเปิดเพลงน้องเนยตลอดเวลานะคะให้เราแบบบิวบรรยากาศอะไรอย่างนี้แล้วก็อันนี้ไปเจอป้ายพนักงาน CPO ของเซเว่นด้วยนะเป็นแบบน้องเนย Butter Bear แบบนี้เป็นพนักงานท่านหนึ่งแกแล้วก็เป็นโซนสุดท้ายนะคะเป็นโซนที่แบบว่าเวลาใกล้จะหมดสุดๆแล้วนะคะเป็นโซนห้องกินข้าวนะคะมีตัวโต๊ะแล้วก็มีจานต่างๆนะคะแล้วก็นี่จะเป็นโซนที่เขาให้แบบซื้อของที่ระลึกนะคะมีจำหน่ายของที่แบบด้านนอกไม่มีนะคะต้องมาซื้อแบบภายในบ้านนี้เท่านั้นนะคะคือจะมีตัวกิฟต์มียางมัดผมนะคะกิฟต์นี้คือ550แกมียางมัดผมนะคะมีตัวที่เป็นตัวกระเป๋าใส่เหรียญนะคะเป็นแบบว่าอันนี้เป็นแบบ card holder แล้วก็เป็นป้ายของเป็นสายคล้องคออะไรเงี้ยนะคะมีแบบผ้าโพกผมอะไรอย่างงี้น่ารักมากทุกคนมีสติกเกอร์ นี้ด้วยเป็นกระเป๋าเป็นแบบผ้าเช็ดมืออย่างเงี้ยคือต้องบอกเลยว่าของโซนนี้ก็คือราคาแรงมากทุกคนก็ไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับมานะคะก็จะเป็นแบบโซนที่เป็นพวงกุญแจของเขา keychain นะคะมีแบบเยอะมากมีเสื้อด้วยแล้วก็มีตัวที่เป็นแบบกระเป๋าผ้ารู้สึกจะเป็นแบบ1,990อะไรเงี้ยประมาณนี้เลยนะคะราคาแบบแรงมากทุกคนแต่ของก็คือน่ารักมากอันนี้เป็นแบบกระเป๋าใส่เหรียญเกือบจะแบบโดนตกแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้หยิบมานะคะ <laughs> แต่น้องน่ารักจริงค่ะ เอาเป็นว่าใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับน้องเนยนะคะเป็นแบบมัมมี่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นบ้านที่ควรเข้าไปดูจริงๆค่ะคือเราจะได้เห็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆของน้องเนยนะคะมีห้องส่วนตัวหลายห้องมากแล้วก็แบบตกแต่งได้น่ารักมากจะมาถ่ายวิดีโอจะมาถ่ายภาพนิ่งอะไรเงี้ยคือแบบถ่ายได้ทุกโซนของบ้านเลยเขาแบบตกแต่งได้น่ารักมากแล้วก็ในบ้านก็คือสามารถเล่นได้สามารถจับได้ทุกอย่างในบ้านเลยนะคะไม่มีเขียนเลยนะแบบ please don't touch อะไรเงี้ยคือไม่มีคือแบบแสดงว่าแบบสามารถจับได้แต่นี่ก็ไม่ได้แบบไปจับอะไรนะคะแต่แบบเนี้ยน่ารักจ้าน่ารักมากก็คือสนุกดีนะคะน่ารักมากแล้วคือแบบรู้สึกว่าเวลามันน้อยเกินไป1ชั่วโมงต้องแบบจัดสรรดีๆมากๆนะคะ หมดเวลาแล้วทางออกค่ะ